สวัสดีครับ
กูเสียไปเลย
คำ
นับเป็นเสียนี่
มอส ค
นี่
คำม่วน
ำม่วน
เออ
ครับเปลี่ยนเป็นคำมอดเป็นคำม่วน
เพชรบ้านแพง สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีหลุมระวังดีนี้
แอดมินสวัสดี
สวัสดีครับ
โหลดยับไปไหน
ขยันหน้าดูแอดมินคนนี้
แอบโหลดก่อนเลยมัน
ใช่ไหม
ป๋ามดลำเพลิน Official ด้วยครับ
<laughs> ฝากช่องป๋ามดด้วยนะ
โอ้ป๋ามดลำเพลิน Official กดไลค์กดแชร์
ครับผม
กด Subscribe
ครับ
นะครับ
ครับ
ตรงนี้ป๋ามดก็ สุขภาพดีนะป๋ามดน่ะ
ดี แข็งแรง
ไม่ค่อยเจ็บไข้ได้ป่วยกับเพื่อน
ไม่เป็นไรหรอก
จริง
มีเวลาก็ไปได้กอล์ฟมา ออกไม่ได้กอล์ฟออกรอบถ้าไม่มีเวลานะ
โอ้ตีกอล์ฟด้วยเหรอ
ผมตีกอล์ฟผมเป็นตีกอล์ฟชอบชีวิตจิตใจเลย
เหรอ โอ
ไปเที่ยวผู้หญิงก็ไปตีกอล์ฟนี่ไปตีกอล์ฟดีกว่า
้ นะ
เออ
โอ้ขนาดนั้นก็เหมือนยายแหลมชอบบั้งไฟนี่มั้ง
มันกว่าเยอะเลย เออก็ใช่
<laughs> ชอบใครชอบ
จีบผู้หญิงก็ไปบั้งไฟไปบั้งไฟมันกว่าพ่อแหลม
นอก
อ่า
นั่งเล่น
ครับผม
จนเบื่อ
ครับผมสวัสดีครับ
แล้วผมก็ค่อยเดินทางต่อ
ครับผมสวัสดีครับเจ้านาย
นาที
บอสโจครับสวัสดีครับเสี่ยนนท์
สวัสดีครับป๋ามาซอยจุหลังห้าง
เอาเลยครับผมตามไปครับผม เนี่ยสิ่งที่บอสชอบมากครับผมแฟนคลับ FC เอามาฝากได้ครับอยู่ง่ายกินง่ายหัวหน้าของเราครับผมเสี่ยนนท์อยู่ง่ายกินง่ายครับ เนี่ยเพื่อนซีครับผม อยู่ง่ายกินง่ายสบาย
อะไรป้า
เนี่ยของชอบอะไรใครมานะครับผม สุดยอดแล้ว เสียงดีมากเลย
ตายน้ำตื้นอ่ะ ขี้แตกไงตายน้ำตื้นกินแล้วขี้แตกไง
ครับผม ลีลาบอสเต้นหน้าเวทีไม่ธรรมดานะครับผม โอ้โหเสี่ยนนท์ หมุนกาตอนหมุนไง ออร่าจับเองดังด้วยความ
อย่างนี้นะ
ครับผม
กลางปีกแล้วก็หมุนใช่ไหม
ใช่จับเองหมุนแล้วสลับขา
หลับตาลงผมเห็นทุกท่าแล้วครับ
<laughs> มาก เจ้านายเรียกกินมะม่วง
ซอยจุ
โอ้ครับครับเอาเลยครับ ผมจะได้ลองเพลงแล้วไหม
ครับ
เขาตัดชุดมาให้ชุดหนึ่งอยู่บ้านนะผมยังไม่มีเวลาลงไปเอาเลย
นะ อ๋อมา แล้วลงกรุงเทพเนี่ยจะลงเนี่ยไปโคราชไปกรุงเทพ2 วันนะ ใช่ครับ FC โอ้โหให้การต้อนรับดีมากเลยนะ
ใช่ไหม
โอ้สุดยอดจริงเลย
ไอ้กรุงเทพอ่ะนะ
มาแบบ มาแบบว่าร้อนเป็นไฟมาเลยนะ หมดหนทางเนาะขมอดเนาะ ขมวนเลยนะมาแบบร้อนเป็นไฟมาเลยนะ
ร้อนเป็นไฟมาเลย
ร้อนเป็นไฟนี่สินบรุงพลังมาเลย
โอ้
มาหายใจคล่องนิดนึงแล้วนะ
ครับ
โอเค เนี่ยก็โอเคว่านะ เขาคนดีอ่ะคนดีต้องมีคนช่วยเหลือ
เนี่ยเขาตัดชุดไว้ให้ชุดหนึ่ง
อ๋อ ชุดใหม่ อ่า
เสื้อสูทสองตัวตัวหนึ่งตัวสีทองอยู่ข้างในผมยังไม่เห็นเลยนะเนี่ยไม่รู้ใส่ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่เขาตัดมาให้ไง
อ่า แต่ดู รูปก็โอเคนะ
ครับ
แล้วเราผอมก็ผอมหรืออ้วนหรือเก่าหรือว่าไง อันนี้ขออนุญาตนะอันนี้เป็นรูปใครฮะ
นี่ รูปแม่ผมครับ
อ๋อ
เป็นรูปแม่เสียไปตั้ง
ยังอยู่ไหมฮะ เหรอ
ปี 42อ่ะ
อ๋อ คนโคราชเนี่ย
ครับ
เพราะรู้เลยเพราะคนโคราชเนี่ย
แม่เสียตอนอายุ 48 ปี
นี่ไงรู้สัญลักษณ์เลยครับผม
ครับ
ยาโม
แล้วข้างหลังก็เป็นยะโม
ครับผมสุดยอดเลยนี่ครับ คนโคราชเนี่ยของแท้แน่นอน
นี่คือพระที่ดีที่สุดสำหรับผม
อ่า
ก็คือ
แม่
แม่
อ่า
คุณแม่เนี่ยโอ้โหล้นฟ้ามหาสมุทร
ให้ผู้ให้กำเนิด
ล้นฟ้าล้นมหาสมุทร
พระในบ้านเนี่ยศักดิ์สิทธิ์สุดแล้ว
พระในบ้านองค์ที่หนึ่งเลย
อ่า
ผมใช้คำว่าองค์ที่หนึ่ง
อ่า องค์ที่หนึ่ง แม่ผมก็เสียแล้วพ่อผมก็เสียแล้วเป็นลูกอาภัพอยู่ พ่อยังอยู่ป่ะมอน
พ่อยังอยู่ครับ 77 แล้วมั้ง 77 78แล้วมั้ง
อ่า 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 อ่า
แต่แกยังแข็งแรงดีนะพ่อ
อ่า
ผมนี่ไม่งอกเลย
เหรออายุเท่าไหร่
70 กว่าแล้ว
อ๋อ
77แล้ว
มอนตัวนี้ก็ประมาณ20กว่า
ผมเหรอ
20กว่า
อะไร20 กว่า
กว่าเท่าไหร่ไม่รู้ครับบวกไปแล้วกัน
<laughs>
<laughs> เออนะ
ยังไม่ถึงนั่นเลยผมเพิ่ง14เอง
14กว่า
เออพศ14พี่
ประมาณสี่
<laughs> เออไล่เอา
<laughs> เออก็14เหรอ
เกิด14
อ๋อ ก็ยังดูดีอยู่ยังแข็งแรงอยู่อ่ะ ใช่ไหม
ครับ
เออเราเคยทำงานหนักมาก่อนไง ผม
โอ้
ก็ยังถือว่าไม่มีโรคอะไรมาแทรกซ้อน
ดีแล้วพี่
แต่ผมก็ออกกำลังกายอยู่นะ
ครับ
เคยตรวจเหมือนกันความดัน ว่าเวลามันเป็นบางครั้งแต่ไม่เป็นไร พออย่างเงี้ยก็ปกติไปเดินไปเหนื่อยมันอาจจะวัดแล้วขึ้นอะไรความดัน
ผมก็ตรวจโรคประจำปีอยู่นะแต่ว่า ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยเบาหวานก็ไม่มีความดันก็ไม่มีไทรอยด์มะเร็งไม่มี
เออ อ่า อ่า
ปกติ
ก็ถือสุดยอดแล้ว อันอะไรอะ สิ่งประเสริฐในร่างกายเรา ถือว่าไม่มีโรคมีภัยนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วความสุข มีโรคมีภัยก็ลำบากหน่อย มันก็ต้องออกกำลังกายนะ ผมว่าบางทีก็ดูดอันนี้พูดตรงเลยบางทีก็ ใช้ชีวิตเสเพบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อมันก็ธรรมดาลูกผู้ชายใช่ไหมพี่
ต่อต้านร่างกาย มันก็ต่อต้านร่างกายอะไรหยุด
ผู้ชายก็ ใช่ใช่ใช่ ก็ธรรมดาพี่ธรรมดา
นะ
จะได้จัดของใหม่แล้วเนี่ย
อ่ะว่าไงแอดมิน
ครับผม
มาหา บวชกี่พรรษาเนี่ยมาหาเนี่ย
เร่งปล่อยคลิปครับ
ไม่รู้แล้วบวชกี่พรรษา
8ครับ
8 พรรษา
ครับผม
ได้นักธรรมอะไร
เรียน6ครับ
โอ้โหพระเรียนถูกเลยเท่ากับทางโลกอะไรหมอ
มันเทียบทางโลกไม่ได้หรอกครับส่วนมากนี่คือจะเทียบทางโลกถ้าทางธรรมเขาก็ให้ป.ตรีอยู่แต่ว่าทางโลกเราเขาก็ให้แค่
เหรอ เหรอ อ๋อปฏิ 8 พรรษาเลยเหรอ
ม.6ครับทางโลกครับ
8 พรรษาเลย
ครับผม
โอ้แล้วเคยเดินธุดงค์หรือเปล่า
เคยอยู่ครับ เคยไปไม่เชิงกับว่าเดินธุดงค์นะครับ เพราะว่าผมไปบริจาคทานนะครับ เรียกคำว่าเป็นบริจาคทานที่ภาคเหนือ
อ๋อ
ทางแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายเนี่ย
แล้ว พักยังไงพักกลางเต็นท์หรือว่า
ครับขึ้นไปตรงดอยที่สูงที่สุด
ดอยอินทนนท์
ใน แม่ฮ่องสอนครับ
อ๋อแม่ฮ่องสอนนะเอาไอ้ที่นะ
แต่ว่าดอยนี้จะไม่ค่อยมีใครได้ขึ้นไปเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเฉพาะสายของ
อ่า อ่า
เราไม่พูดถึงท่านเนาะ
อ่า
เฉพาะสายของท่านเนาะ
อ่า
คือท่านพาเข้าไปถึงที่เลยครับ
อ่า อ๋อบวช8 พรรษา สึกมานานยัง
ก็นี่แหละตั้งแต่มาอยู่กับสาวน้อยก็ประมาณ
อ๋อเพิ่งสึกมาด้วยฮะ
ครับเกือบ2 เดือนเนี่ยครับ
ออกมาใหม่เงียบๆนะเรียบร้อยเดี๋ยวนี้เก่งนะ
ครับ
มีออกสเต็ปเลยนะเวลา
ผมยังจำได้เลยวันแรกที่ป๋ามดบอกว่า
ลง
เอ๊ะนี่มันเหมือนโจรมาหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ
<laughs>
ผมยัง เอ๊ะแบบนี้ผมเพราะว่าวันนั้นอ่ะ วันที่ผมมาน่ะผมไม่ได้นอน2 วันเลยนะครับ
เออ
เพราะว่า
เออมึงจำแม่นเลยมึงอย่าไปจำมันดิก็พูดเล่นๆไปแยกหยอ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 กเองแหม
คือ ผมละเอียดในเรื่องความจำผมมันก็ครับ
ละอ่าอ่าอ่า
ทุกรายละเอียดเลยครับ
ละแต่วันนั้นมาแบบโอ้โห
แบบผม
เซอร์เซอร์มา
ตาแบบ
อ่า
ไม่ได้นอนนะเพราะว่า
อ่า
มาบ้านอุ้งอิงใช่ไหมครับวันที่ 12 มีนา
อ่าอ่า อ่า
แล้ว13ก็ตอนเช้าขี่รถกลับไปบ้าน
อ่า
พอวันที่14บอสก็เรียกมาเครื่องในที่ว่าขี่มอไซค์มา
อ่า อ่า
สมัคร
มาสาวสวยมาแล้ว สาวสวยมาแล้วมานี่น้องไม้
ไปโหลดคลิป
เนี่ยคนสวย เนี่ย คนสวย อันนี้น่ารักมากเลยนะเนี่ยเขาน่ารักอ่ะเฮ้ยหมาเขาน่ารักนะ โสดด้วย โสดแล้วแฟนคลับ FC แต่คงจะจีบยากน่าดูเล่นตัวกัน
ไม่เล่นตัวหรอก
<laughs>
นู่นนู่นนู่นคนนู้นไม่ให้มี คนนู้นไม่ให้มี
อ่ะบอสเนี่ย บอสก็บอกว่า
ลูกสาวลูกสาว
ก็ไม่อยากลูกสาวครับผม
สาวคนสวย
ครับผม
ให้อยู่กับพ่ออยู่กับก่อนไม่ให้ไปไหน
ครับ
ดูแลเป็นบารมีให้พ่อ
ครับ
เวลาไปงานไปตาแอดมินไงเวลาเปิดวงปิดวงอะไรต่างๆใช่ไหมก็จะใช้นางดูแล
ครับ
นางเอกเอ็มวีบ่มียังที่หาไม่ได้กับ
ใช่ นี่ยังไม่ได้ให้ทิปเลยเดี๋ยว
แอนได้เลย
ครับผมครับ
ปีนึงไม่ให้ทิป แต่ทุกอย่างให้หมดแล้วไปทุกอันเหลือแอดมินที่ไปถ่าย
ครับ
เมื่อกี้นี่ยังไม่ได้
ครับครับผม
สาวคนแรก
ไม่มีแฟน บอไม่มีแฟนมาใกล้หน่อยดิเออ เปล่งความสวยในช่องป๋ามดหน่อย
กำลังจะไปอัพคลิปค่ะ
ต้องฟังบอกกันเลยนะเขาไม่มีแฟนก็อย่าเพิ่งมีนะทำงานไปก่อนนะโอเคขอบคุณมาก น้องไม้แล้วขอบคุณท่านมหามาก แล้วขาดไม่ได้อะไรครับเพลงรูปรอ เพลงตัวจริงเสียงจริงฮะ คำม่วนนะ
ครับ
ก็โอเคมังปันหมาน รวยๆใช้หนี้หมดไวๆ
สาธุพี่
แล้วเก็บเงินเก็บทอง เอารถคันนี้เก็บไว้ขอให้ได้รถใหม่ไวๆ
สาธุครับ
นะโอเคนะฝากช่องป๋ามดหน่อยครับ
ขอบคุณมากพี่พี่ชาย ครับฝากช่องป๋ามด OFFICIAL ด้วยนะครับ
ครับผม
นะฮะเพราะว่า
โอเค
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็
ครับ
ช่วยติดตามนะครับ ผมคำมอสพรคุณเดชก็ขออำนวยอวยพรให้กับพี่น้องญาติเพลงทุกๆท่านแล้วก็ FC ทุกๆท่านนะครับ จงมีแต่ความสุขสมหวังคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับผม
อวยพรให้น้องสาวหน่อยสิ
ครับแล้วก็ฝาก น้องสาวนะครับก็คือน้องสุสายใยเพชรบ้านแพง
อยู่มาหลายปีไหม
โอ้หลายปีรู้จักน้องมาหลายปีตั้งแต่น้องยังอายุ16-17 ปีอ่ะผมก็เป็นพี่ใหญ่ที่คอยเตือนน้องคอยบอกน้องสอนน้องอะไรอย่างนี้แหละมันตอนนั้นมันจะมีสุสายใยเพชรบ้านแพงนี่คนหนึ่งแล้วก็
15 อ่า
ไหมพรหมอุดมพร
อ่า
น้องเบลคณิษฐา
อ่า
เนี่ยจะเป็นแบบเป็นพี่เป็นน้องกัน
อยู่กลุ่มเดียวกัน กลุ่มเดียวกัน
เป็นพี่เป็นน้องกันเราเป็นพี่ใหญ่
โอเค อืม
ก็เคยพูดอยู่นะว่าเดี๋ยวถ้าใครได้ดิบได้ดีไป
น้องเบลก็ไปสบายแล้วน้องเบลสบายแล้ว
น้องเบลสบายไปแล้ว
ได้กับกล้องไปแล้ว โอเคเอางี้ก็
ครับผมพี่
โชคดีนะมาอะไรเยอะสวัสดีครับขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามาดูช่องนี้ก็สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่มดครับ ขอบคุณครับ